ปัญหานะคะของคนที่ทำธุรกิจก่อสร้างวันนี้นะคะ ก็คือทำแล้วได้กำไรเท่าไหร่นะแล้วกำไรที่ได้นะคะ ตอนจบโครงการกับตอนที่เราไปทำเริ่มต้นโครงการเนี่ยมันเท่ากันไหม มันมีปัจจัยอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ มีอยู่ที่ 3-4 ข้อเท่านั้นเอง เพราะว่าวันนี้ครูปุ๊ก coaching หลายคนนะ ปัญหาแล้วก็ไม่ใช่ว่าครูปุ๊กจะไม่เจอนะ บางทีทีมงานเราลูกน้องเราเขาไม่เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างระบบที่ถูกต้องให้คุณรู้เรื่องของต้นทุน รู้เรื่องของระบบการทำก่อสร้าง รู้เรื่องของบิลเนี่ย มันค่อนข้างจะซับซ้อน ข้อแรกเลยนะ เวลาคุณรับงานมาแล้วเนี่ย คุณจะรู้หรือไม่ว่างานที่คุณรับมาเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ ก็คือข้อที่1เลยนะ ก็คือคุณน่ะมี budgeting หรือยัง บางคนปิดการขายมา3ล้าน4ล้านสร้างบ้านหลังนึง คุณคิดว่าคุณจะกำไรเท่านั้นเท่านี้บาท มันกำไรเท่านั้นเท่านี้บาทจริงหรือเปล่า อันแรกเลยคุณต้องมี budgeting 2นะคะ เวลาคุณจะสั่งซื้อของใคร คุณต้องกำหนดเพียงคนเดียวนะ ที่จะสั่งซื้อของ ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ ไม่งั้นเนี่ยเวลาสิ้นเดือน หรือว่าระหว่างวันระหว่างอาทิตย์ จะมีบิลมาที่คุณเต็มเลย แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งของ และทำไมต้องสั่งร้านนี้ และสั่งไปแล้วเหลือไหม ใครเป็นคนรับนะ เพราะฉะนั้นการสั่งของควรจะเป็นแค่คนเดียว หรือระบุคนไปเลยว่าไซต์นี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ และใครเป็นคนอนุมัติ แล้วก็ควรที่จะเปิด PR นะ ข้อที่3คือคุณต้องเปิด PR PR ก็คือ purchase request จากหน้างานนั้นๆนะ แล้วเวลาการเปิดนะคะ คุณไม่ควรที่จะเปิดทุกวัน บางคนที่สั่งของได้ทุกวัน จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่จัดซื้อหรือประสานงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ เขาจะเปิดให้คุณเปิด PR ได้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอย่างมากก็ 2-3 วันเท่านั้นเอง จากนั้นเขาจะได้ไปทำงานอื่น เช่นทำเอกสารการก่อสร้าง ทำเอกสารการวางบิล ทำเอกสารเทียบราคานะ ก็คือต้องทำในหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ดังนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถจะมาเปิด PR ได้ทุกครั้ง คุณต้องกำหนดไปเลยค่ะว่า จะให้เปิด PR กี่ครั้งต่อ1สัปดาห์ แล้วใครเป็นคนอนุมัติ 3 ข้อแล้วนะ ที่มันจำเป็นต่อการจ่ายเงินของคุณนะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่4เลยนะ เวลาสั่งของมาแล้วนะ บิลนั้นๆเนี่ย เป็นความรับผิดชอบของใครหลายคนจะบอกเอาก็ความรับผิดชอบของบริษัทสิบริษัทสั่งไม่ใช่ บางทีเนี่ยการสั่งของเนี่ยเพื่อไปตัดช่างก็มี วันนี้เราทำบริษัทรับสร้างบ้านเราอาจจะมีช่างชุดใช่ไหมเขาเรียกว่าช่างเมนที่จะทำช่างโครงสร้าง เวลาเราจะจ้างเหมาเขาเนี่ยบางทีเรารวมค่าแรงทุกอย่างไปแล้ว ยกตัวอย่างรวมค่าแรงเรียบร้อยแล้วเป็นเงิน 100,000 บาท แล้วทีนี้วันดีคืนดีช่างบอกว่าอยาก save พลังงานคนก็คือเปิดเครน อยากใช้เครนขึ้นมา แต่การใช้เครนเนี่ยจะต้องไปตัดงบช่างนะคะ เพราะว่าค่าแรงเราอยู่ในรายการจ้างเหมาไปแล้ว ทีนี้พอบิลเครนมา แอดมินอาจจะจ่ายค่าเครนออกไปทำเช็คให้คุณจ่ายค่าเครนออกไป โดยที่ไม่ไปหักช่าง กลายเป็นว่าอะไรต้นทุนคุณก็บวมไง เพราะหนึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเอ้ยต้องไปตัดใคร แล้วลูกน้องก็ไม่ได้โน้ตไว้ด้วยว่าตัดยอดไหน คุณก็จ่ายไปคราวนี้กลายเป็นกระเป๋ารั่วค่ะ กระเป๋ารั่วก็คือคุณจ่ายใครโดยที่คุณก็ไม่รู้ จริงๆต้องตัดช่างก็ไม่ได้ตัด นะนี่คือสาเหตุหนึ่งนะของการที่ คุณจะ loss ไปเรื่อยๆ และอีกอันนึงนะข้อสุดท้ายที่จะฝากไว้เลยนะ เพราะว่านี่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะ คุณควรจะเช็คทรัพย์สินทั้งหมดก่อนปีใหม่ เพราะว่าก่อนปีใหม่เนี่ยช่างจะหยุดแล้วไม่มีใครเฝ้าของคุณนะ แล้วถ้าของหายของขาดของ จากไซต์ จากเดิมเคยมีเท่านี้แล้วมันหายไปเนี่ยเขาก็จะสั่งคุณใหม่อยู่ดี นะทีนี้พอเราต้องซื้อของเข้าไปใหม่นะรับรองเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเสีย cost เพิ่มแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนปีใหม่นะครูปุ๊กอยากจะฝากไว้เลยนะที่ทำไซต์ก่อสร้างนะคะ ไปเช็คสต็อกนะ ไปเช็คของหน้าไซต์ให้ดีนะ แล้วจากนั้นนะคะ คุณก็ list ไว้เลยแล้วให้ผู้รับเหมาเซ็นรับทราบไว้ ปีใหม่มาของขาดของหายของอะไรก็แล้วแต่ ใครเป็นผู้รับผิดชอบ อันนี้คุณจะต้องไปดูก่อนที่จะปิด job นะ เพราะว่าเกิดของหายขึ้นมา มีเศษเหล็กเอาไปขาย หรือว่ามีการขนเหล็กไปขายเนี่ย รับประกันได้เลยว่าเดี๋ยวคุณก็จะ loss อีกจะเสียหายอีกนะคะ เพราะฉะนั้น การก่อสร้างเนี่ย เงินมันหายไปไหนเนี่ย มันก็มาจาก 4-5 ข้อนี้ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติวันนี้คุณฟังคลิปนี้แล้วนะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันตรงกับคุณนะ คุณรีบไปแก้ซะนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะแก้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเทคนิคยังไงในการไปแก้นะคะ คุณทักไปที่ LINE แอดระเบียงขาว ที่นั่นจะมีคอร์สสอนนะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจการก่อสร้างตามที่คุณต้องการเลย ให้กับคุณเลือกนะคะ เพียงแต่คุณแจ้งความต้องการว่าคุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไรระบบก่อสร้างการขายหรืออะไรก็ตามครูปุ๊กจะเป็นคนดูแลให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ